จบอยู่แต่ว่าเป็นแค่น้ำจิ้มก็ถูกใจถูกใจมากๆแล้ว
ถูกต้องนะคะความหลากหลายของ ที่เรียกว่ามีเบอร์ใหญ่ นี่
จริง
เบอร์ใหญ่นะคะที่จะมามอบความมันในเอ่อในงาน
แถลงข่าวเนี่ยถ้ามีถ้าไม่มีพี่น้องสื่อมวลชนมาเนี่ยงานแถลงข่าวแทบจะไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่
อืม ด้วยละกัน
นะครับเพราะว่าคณะผู้บริหารของจังหวัดนราธิวาสนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเองก็ ตั้งใจอยากกันถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสคือบุคคลแบบนี้เลยเรียบง่ายแต่ทรงพลัง
มีกำลังใจที่จะทำการไลฟ์กันต่อในแต่ละเหตุการณ์
ถูกต้องและประโยชน์ทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นกับเราชาวนราธิวาสนั่นเอง
ในวันนี้
ครับ
ไปดูได้ในสองไลฟ์ที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ครับผมย้ำๆก็คือเรื่องของเพจ
นะคะ For the press conference of the Music Festival and Big Bike at Narathiwat. Today, welcome all bikers from both Thailand.
และพัฒนากิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นรายได้จากการท่องเที่ยวและ
อันนี้ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเรามีจัดจำหน่ายนะคะในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็อะไหล่สำหรับ biker จากร้านค้าชั้นนำหลาย
ของการจัดงานในครั้งนี้และนโยบายที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาสนะครับเป็นภาพรวม
ขึ้นนะที่ ได้มีโอกาสมา ร่วมกับทุกคนวันนี้ข่าว การ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา สิ่งต่างๆมากมาย นราธิวาสเราเนี่ย ไม่ใช่มีดี แค่เรื่องลาเท่านั้นเอง ที่มาร่วมสนับสนุนในการจัดกิจกรรม เพราะถือว่าในความเป็นเจ้าบ้านของท่าน การ ในการทำกิจกรรม ถือว่าเป็นการผนวกกำลังกัน ว่าทุกคนต้องการ การที่จะทำงานอะไรให้มันสำเร็จผลเนี่ย คนเนี่ยจะเราต้องมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยนอกเหนือไปจากจากส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวให้
เรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดของการจัดงานมหกรรมดนตรีและ Big Bike at นราธิวาสเรียนเชิญท่านสุชาติชัยมันครับ
And then
นะครับทั้งหนุ่มหล่อและสาวสวยนะครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเต็มไปถึงปัตตานีล้นไปยะลาแล้วฮะตอนนี้นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับแล้วก็นำเรียนเข้าว่าทุกท่านทางจังหวัดมีเงินแค่หนึ่งล้านเก้าแต่กำลังจะบอกกับท่านผู้ชมเพิ่มเติมนะครับว่าวันนี้เนี่ย
seven to the eighth of February two thousand twenty-eight.
นะครับเราจะมีถนนคนเดินด้วย
เนี่ยจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่วางไว้ครับครับ
ขอบพระคุณสองหนึ่ง ว้าวพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามเย้ งาน